สวัสดีครับ ผมแซมจากสนามเทนนิสโนอานะครับ วันนี้ร้านเราก็เปิดเป็นปกติ แล้วก็ตอนนี้เป็น long weekend ด้วยนะครับ ก็ทำให้ ลูกค้า เทนนิสหายไปจำนวนหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่busy วันหนึ่งนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไม้เทนนิสที่เราทดสอบไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเป็นไม้เทนนิสสีน้ำเงินทั้งหมด มันเข้ากับเอ็นอะไรมากที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้มาดูว่าโอเค แต่ละวันเราทำอะไรบ้างวันนี้นัดกำลังขึ้นเอ็นให้ลูกค้าเป็น Yonex E-Zone นะ แต่ว่าวันนี้ประเด็นของเราจะไม่ได้คุยเรื่อง Yonex E-Zone เราจะคุยเรื่อง ไม้ใหม่นะครับ นัดพี่มีไม้ใหม่ ที่พวกเราลองกันมานะ3อันก็จะมีอันดับแรกเนี่ยจะเป็น
เออ
นี่
นี่แหละ อันนี้แหละที่นัดยังไม่ได้ลอง
อ้าวยังไม่ได้ลองเหรอ
ใช่
<laughs> อันนี้เป็น
ไอ้ที่เหลือลองแล้วแต่อันนี้ยัง
Head Radical นะครับ Palm Tree Crew เป็นงาน collab นะครับ จริงๆเราลองกันมาหลายเอ็นนะอ่ะเอ็นที่เราลองอ่ะมี
Sync 18มี Strike Poly Tour Pro อันนี้มี Head Hawk Touch
โอเคนะครับ อันนี้ที่ขึ้นไว้เนี่ยเป็น Poly Tour Strike เส้นตั้ง แล้วก็
อ๋อมี Tour Bite ด้วย
Poly Tour Pro เส้นนอนนะครับเอาแล้วก็มี Tour Bite ด้วย นะครับ
Tour Bite Soft กับ Tour Bite กลมครับ แล้วก็มี
ครับ
Confidential กับ Tour Bite กลม
ครับ
มี Laser Soft
โอเค เดี๋ยวก็ขึ้นไปหลายไม้อยู่ แต่ว่า
มี Triac Alu มี Mark 10
โอเค โอเค เริ่มเยอะเห็นไหม <laughs> โอ เค
Tour Bite ทั้งหน้าก็มีนะ
โอเค จาก 16 ไม้ที่เราขึ้นนะครับ เราก็ได้ลอง ขออนุญาตลูกค้าเขาลองตีด้วยนะ บางอันเราก็ ตีแล้วก็แบบ
แค่ลองเคาะเฉย
ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันที่เราโอเคที่สุดเนี่ยจะเป็นอันนี้ ก็คือ Yonex Poly Tour Strike เส้นตั้งแล้วก็ Poly Tour Pro เส้นนอนนะครับ กว่าจะรู้ว่าเป็น setup ที่ชอบเนี่ยมันก็ขึ้นมาเกือบจะไม้เซตท้ายๆแล้วมีทั้งหมด 16 ไม้ ไม้นี้เราขึ้นเป็นไม้ที่ประมาณ 13 14 ถึง
ประมาณไม้ที่ 14 13 14 ราวๆนั้นนะ
13 เนี่ยแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ขึ้นไปแล้ว
กลับมาใหม่
13 ไม้แรกเราจะขึ้นไม้ก็กลับมานะครับ T5 นะครับ อันนี้เป็นของ ลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรีนะเขาเพิ่งสั่งไปเมื่อคืนนะครับ ที่เราขึ้นไปเนี่ย 20กว่าไม้แล้วมั้งตอนนี้นะครับ แต่ว่าเป็น T5 300 กับ T5 305 ID S นะครับ ที่ขึ้นไปแล้วนะชอบ setup ไหนมากที่สุด
เมื่อวานน่าจะเป็น Mark 10 Sync ไหมหรือ Mark 10 กับ Tour Bite กลมไม่แน่ใจอันนั้นตีง่ายดี
ครับ ชอบอันที่เป็น Mark 10 กับ Sync เส้นตั้งเป็น Mark 10 แล้วก็เส้นนอนเป็น Sync นะครับ แต่ว่าอันนี้
Mark 10 ทั้งหน้า
เมื่อเช้าลูกค้าเขาสั่งมาเป็น Mark 10 เบอร์ 16L ทั้งหน้า ลองเดาะดู feel ก็โอเคนะ แต่ออกมาค่อนข้างจะ mute หรือว่ามันเงียบๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ feel ก็แนะนำว่าให้ขึ้นเป็นไฮบริด ระหว่าง Mark 10 กับ Sync นะครับ อันนี้เป็นสเปค 300 กรัมหน้าร้อยนะฮะ ก็ มันจะต่างจาก T5 300 เดิมตรงที่ว่า สีน้ำเงินเนี่ยจะให้ feel ที่นุ่มกว่านะครับ Pocket Ball ดีกว่านะครับ บอลอยู่บนหน้าไม้นานกว่านะฮะ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไม้ที่สไตล์คล้ายๆกับ Blade นะครับ Wilson Blade อะไรพวกนี้แต่ว่า soft กว่าแล้วก็ power ดีกว่า T5 ID คือคำตอบ ตัวต่อมาเนี่ยนะครับจะเป็นก็ TFight 300 เหมือนกันนะ อันนี้สั่งมาเมื่อคืนเป็นของคุณต้านะครับ แต่ว่า setup นี้จะเป็น Razor Soft สีดำที่ประมาณ 54 ปอนด์นะครับ
อันเนี้ยนัดคอแล้วนะไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ใช่
feel แบบนี้ว่ามันแข็งไปไหมหรือว่ามันไม่เด้ง
ไม่ชอบ feel นี้ มันออก mute มาก
ครับคำว่า mute เนี่ยก็คือว่ามันเหมือนกับบอลพอกระทบหน้าไม้แล้วมันไม่ค่อยมีfeedback กลับมาที่เรานะฮะก็คือเวลาเราอ่านในรีวิวของต่างประเทศจะเจอคำว่า mute นะครับซึ่งมันแปลแบบนี้แหละก็คือว่ามันไม่ค่อยจะมี feel เท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเค คือมันก็เป็น taste ของแต่ละคนนะบางคนก็ชอบแบบที่มี feel เยอะๆ บางคนก็ชอบแบบไม่มีเสียงไม่มี feel นะครับ ก็จะเป็น mute feeling ส่วนอันเนี้ยเพิ่งจะมาเมื่อวานเลยนะครับ เป็น Wilson
อืม
Ultra Pro 99 นะครับ สเปคหน้า 99 น้ำหนัก 305 pattern ประหลาดประหลาดนะ
16
16คูณ18 คือถ้าเป็นเมื่อก่อนมันไม่ประหลาดหรอก แต่ตอนนี้มันประหลาดแล้ว เพราะว่า
ไม่ค่อยมีนะ
มาตรฐานของทั่วๆไปคือ 16คูณ19 นะครับอ่ะตัวนี้เป็นยังไง
อันนี้ตี
เราขึ้นไป2 setup นะ
ใช่มี
ใช่ป่ะ
Mark 10 ทั้งหน้ากับ 4G Rough ทั้งหน้า
แล้วก็
อันนี้นุ่มกว่า
เอ้ยแล้วมีไฮบริดอีกอันนึงอ่ะ
แล้วก็ อ๋ออันนั้นกัดกับ 4G
กัดกัดกับตัด กัด 4G เป็นไง ตัดอันไหนทิ้งก่อน
กัด มันตีได้ทุกอัน แต่ว่ากัด
อ่า
4G ถ้าคนตีแรงตีไม่ลง power มันเยอะมาก
อ่า
ไม้ก็เด้ง
ใช่
เอ็นก็เด้ง
อ่า
อันเนี้ยรู้สึกจะลงตัวสุดเพราะว่าไม้เด้ง
แล้ว
เอ็นไม่เด้ง มันเลยแบบกำลังพอดี
อ่า
แล้วมาเอ็นมันนุ่มคุมง่าย
ครับ ครับ คือที่ผมได้ลองตีนะ คือผมยังไม่ได้ลองตีsetup นี้นะครับ พอดีเป็นไม้ของคุณอิเคดะลูกค้าญี่ปุ่น แต่ว่าก็ที่ลองกับ Mark 10 เนี่ยชอบนะครับ แต่ว่าสำหรับ setup ที่เป็น Gut กับ 4G รู้สึกมันเด้งเกินไปหน่อยอย่างที่นัดบอกนะครับ ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ power นะ คือคนจะเข้าใจว่ามันเป็นไม้ control นะครับ มันคือจริงๆ มันก็เป็นไม้ control แหละแต่ power มันเยอะมาก swing weight สูงนะครับ แล้วก็การตีไม้ตัวนี้นะครับ ถ้าตาม instruction ที่เขาบอกมาข้างหลังเนี่ยนะครับ power level มันสูงมากนะฮะ แต่ว่าสามารถที่จะสวิงเร็วได้นะครับ แต่คำแนะนำของพวกเราก็คือว่าไม่แนะนำให้ตีแบบ full swing เพราะว่าลูกมันจะล้นออกไปมาก spin ปานกลาง control ก็ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับเหมาะกับใครเหรอนักคิดว่าไม้นี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ชอบ Blade
ดึง spin ต้อง เป็นคนที่ตี spin เลยอะ
ต้องเป็นคนที่ตี top spin นะ เพราะว่ามันให้
ใช่
power มาเยอะเกินไป
อัดแฟลตล้นง่ายมากเลย
นะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบไม้ทรงเนี้ยนะครับ ไม้ทรง Wilson Blade อะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่า Blade มันไม่ค่อยมี spin นะ ถ้าเกิดว่าอยากตี top spin นะครับ แล้วก็ให้ feel คล้ายๆ Blade เนี่ยแนะนำตัวนี้นะครับ FedEx ก็มาส่งเครื่องขึ้นเอ็นอีก 2 เครื่องนะครับ มีลูกค้าสั่งไว้schedule ของวันนี้ค่อนข้างจะแน่นสำหรับพวกเรานะ ก็มีทั้ง Demo Session แล้วก็มีทั้งสอนขึ้นเอ็นนะครับ แล้วก็ใน internal ของเราเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มเครื่องขึ้นเอ็นไปอีกเครื่องหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะก็เห็นครับพนักงานของ FedEx อยากตีเทนนิสเหมือนกัน <laughs> หลังจากส่งเครื่องเสร็จ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะพามาดูสนามหนึ่งนะครับ ที่กำลัง demo กันอยู่ ครับตอนนี้ก็กำลัง demo อยู่นะครับ ไม้ที่ลองเนี่ยก็จะเป็น 2 ชุด เป็นชุด power แล้วก็ชุด control นะฮะ บรรยากาศก็ประมาณเนี้ยนะครับ ก็จะค่อนข้างจะ exclusive ก็คือว่าไม่มีคนอื่นมารวมด้วยนะครับ มีแต่ น้อง upper กับลูกค้าวันนี้นำมา 2 ท่านนะครับ ก็ใครที่สนใจจะ demo นะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยก็คือว่าทักไลน์มา แล้วก็หรือไม่ก็พิมพ์ไลน์ ID ไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะฮะ
ลูกค้าทั้งสองท่านที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยนะครับ สุดท้ายก็ได้ลองไม้ไปครบทั้ง 4 ไม้ก็จะเป็นทั้งไม้ power แล้วก็ไม้ control เพราะทั้งคู่เนี่ยก็ชอบ ใน feel ของ Wilson Blade นะครับ เราก็ให้ลอง Wilson Blade ทั้ง 2 สเปคเลยก็คือหน้า 98 น้ำหนัก 305 กรัม แล้วก็หน้า 100 น้ำหนัก 285 กรัมนะครับ แล้วก็สุดท้ายทั้งคู่เนี่ยเขาก็ชอบ Wilson Blade 98 นะฮะ โดยที่ เลือกขึ้น เอ็น Solinco Mark 10 นะครับ ผมจำ tension ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็happy กับชุดนี้ ในระหว่างวันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาพอสมควรนะครับ อย่างไม้เนี่ยก็จะเป็นของสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่เป็น beginner นะครับ ก็เลือกไม้ Head Boom MPL ซึ่งมีน้ำหนัก 270 กรัม หน้าร้อยนะครับ แล้วก็เลือก เอ็น เนี่ยเอาง่ายๆก็เลือกตามสีที่ชอบเลย ก็เราแนะนำว่าเป็นสีขาว ของ Ice Coat แล้วก็สีม่วงของ Yonex Polytour Rev นะครับ ให้combination ของความเด้งและ control ในเวลาเดียวกัน ซึ่งไม้ที่ออกมาหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เวลาที่มันโดนแสงนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น indoor หรือว่าเป็น outdoor เนี่ย มันก็ให้สีสันที่สวยงามนะครับ แล้วก็เราก็เลือกสี grip ให้ที่มัน match กับแร็กเก็ตนะฮะเป็น สีม่วงนะครับ ก็ ลูกค้า happy นะครับ พอหลังจากที่ขึ้น Head Boom MPL เสร็จไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งเดินเข้ามา แล้วก็มาสั่งไม้ Head Extreme MPL นะครับ แล้วก็เหลือบไปเห็นว่าเออเฮ้ย Boom MPL ที่เขาขึ้น เอ็น สีขาวม่วงมันสวยดีนะครับ แกก็ไม่คิดอะไรมากเหมือนกันนะครับ ก็เลือกตามที่แบบ Boom MP เขาเลือกไว้เลยนะฮะ ก็จะเป็นสีขาวม่วงนะครับ Ice Coat กับ Polytour Rev ตามที่เห็นในรูปนะครับ ก็ match กับสีเหลืองนะฮะ ซึ่งม่วงกับเหลืองเนี่ยเป็นสีที่มันตรงกันข้ามกันอยู่แล้ว มันก็ให้combination ที่ดูมีcontrast ดีนะครับในเวลาที่ตี outdoor นะฮะ ต่อจาก Extreme ก็เป็น Head Gravity MPL นะครับ setup เนี้ยนัดเลือกที่จะขึ้นเส้นตั้งเป็น Tour Bite Soft แล้วก็เส้นนอนเป็น Tecnifibre Razor Soft ที่มันจะให้combination ของความเด้ง spin แล้วก็ Control ในเวลาเดียวกันนะฮะ เพราะว่าไม้ Gravity เนี่ยมันค่อนข้างจะ power น้อยนะครับ ต้องใช้ เอ็นที่ให้ power ขึ้นมา และกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นการสอนการขึ้นเอ็นนะครับ ลูกค้าท่านนี้มาจากจังหวัดชัยภูมินะฮะก็สนใจการขึ้นเอ็นมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็ติดต่อผมมาตลอดจนกระทั่งสุดท้ายตัดสินใจซื้อเครื่องขึ้นเอ็น ไว้ใช้ที่บ้านเองเลยนะครับ เพราะตัวเองก็เป็นคนที่เล่นเทนนิสเยอะ วันนี้เราก็เลยจัดให้ขึ้น 3 ไม้นะครับ ก็ไม้แรกเนี่ยจะเป็น Tecnifibre TFight นะครับแล้วเนี่ยนัดก็ลงมาแจมด้วยนะครับ
ในขณะที่ Upper จะสอนเรื่องของ basic การขึ้นเอ็นนะครับ นัดก็จะเข้ามาเสริมในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ การทำให้การขึ้นเอ็นเนี่ยมันว่องไวขึ้นนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องขึ้นเอ็นกันมากกว่า 20 หรือ 30 ไม้นะครับ นัดเขาก็จะมีเทคนิคที่ช่วยให้ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยสามารถขึ้นได้มากกว่า 3 ไม้ก็เราก็สอนน้องก๋วยไปด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้น้องก๋วยนอกจากจะได้ขึ้น T5 ขึ้นชิปแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยน้องก๋วยเดินมาเห็น Wilson Ultra นะครับก็จัดไป 1 ไม้แล้วก็ขึ้นเองเลย รวมๆแล้ววันนี้ก็ได้เรียนแบบแน่นๆไปทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่บ่าย 2 จนถึง 3 ทุ่ม แล้วก็ได้ไม้ใหม่กลับบ้านไปพร้อมกับเครื่องขึ้นเอ็น ลูกค้าคนสุดท้ายที่เข้ามาก็เป็นแพทนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเขาก็ใช้บริการขึ้นเอ็นจากที่ร้านเรานี่แหละ แล้วก็ไปๆมาๆก็นึกสนุกอยากลองขึ้นเองบ้างนะครับ เราก็สอนให้ แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็น part time stringer ของที่นี่ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้แพทเอาไม้ Ultra เวอร์ชัน4 มาขึ้นนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นไม้ที่เขาใช้เอง แล้วก็ตอนนี้กำลังจะให้แฟนใช้ ก็มาปรึกษาเราว่าจะขึ้นเอ็นอะไรดีนะฮะ ก็วันนี้ก็happy กันไป